กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วพบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนวิเศษสังยุคนชนข่าวกันได้นะครับวันนี้ก็มีสถานการณ์ข่าวด่วนนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกจับกุมชายปริศนาคนหนึ่งนะที่บังอาจไป ก้าวล่วงคุณทักษิณชินวัตร จริงๆก็ไม่ได้มีพฤติกรรมที่ชื่นชอบตัดต่อรูปภาพของ บุคคลที่มีชื่อเสียงทางการเมืองเฉพาะคุณทักษิณนะฮะผมไปดูวีรกรรมของผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ยนะครับเขาเป็นมือตัดต่อฝีมือก็ใช้ได้ นะ ต้องใช้คำว่าใช้ได้แต่ นะเวลานี้ ยามนี้สถานการณ์นี้ เล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับพ่อใหญ่นะพ่อใหญ่ทักษิณชินวัตรนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับว่าเอ่อ เอ่อหนุ่มคนนี้ที่บอกว่าเป็นมือดี ไปท้าทายระบบของพ่อใหญ่ทักษิณชินวัตรเนี่ย เขาเป็นใครมาจากไหนหากชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ได้เลยนะฮะนี่คือข่าวสไตล์ของยุคนให้ดูภาพก่อน ให้ดูภาพ นี่ฮะ ก็ดูเป็นหนุ่มใหญ่แล้วนะฮะเออดูมีอายุแล้วอ่ะนี่ครับ นะ นะครับ ดูมีอายุแล้ว นี่ ทำเพื่อความบันเทิง หรือ มีวัตถุประสงค์ เป้าหมาย ทางด้านการเมืองอันนี้ไม่ทราบได้เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดกันนี่ฮะพ่อใหญ่ ตำรวจยกขโยงบุกคาบ้านเลยนะ อันนี้ ขออนุญาตแล้วดูว่าตัดต่อภาพเมื่อกี้ขึ้นไปแวบหนึ่งนะครับคือเหมือนทำเพื่อความบันเทิงหรือเปล่านะหรือว่าทำเพื่อเป็นการ สีสัน เป็นสะเก็ดข่าวทางด้านการเมืองเพื่อความบันเทิงหรือเปล่า เนี่ยดูคลิปเนี่ยดูคลิปเดี๋ยวจะให้รายละเอียดว่าที่มาที่ไปเป็น
เอาไปใส่ ไม่มันดูด้วย YouTube ก็มันลองผิดลองถูกเมื่อก่อนเมื่อก่อนพอเอาพอเอาไปใส่
แต่งภาพอะไรพวกนี้นะ ตัดหัวครอบหัวอ่า
เอ้ยมันเป็นรอย
อ๋อเป็นรอยขาว
แล้ว
ได้แอปนี้มา
แล้วเราก็เพิ่งมารู้อ๋อมันมีอีกโปรแกรมหนึ่งคือเหมือนยางลบ
ๆอ่ามันปรับได้
ลบได้
ก็จะเหลือแค่หน้าเหลือแค่อะไรมามาแปะ
ลบปุ๊บมันก็จะเป็นไอตัวสันตัวอะไรที่ออก
ก็คือเรียนรู้ด้วยตัวเอง
มันก็จะเอ้ยอันนี้เนียนอันนี้เหมือนประมาณนั้น
ตัดต่อเครื่องไหนนะเครื่องนี้
เครื่องเครื่องนี้ครับ
เครื่องไหนปอดครับปอด
แอปอะไร
เครื่องที่มีเครื่องมี
แอปเครื่องที่มีสิ
ที่ต่อ
เห็นไหมฮะ ก็เป็นคลิปสั้นๆคือเท่าที่ผมดูนะ ไม่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นรูปของคุณทักษิณ นะแต่ว่ารูปของคนอื่นรู้สึกว่าลุงป้อมก็มีนะ เมื่อสักครู่เนี่ย คือปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นผลงานของตำรวจไซเบอร์นะครับ โดยท่านผู้บัญชาการพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะฮะ เข้าตรวจค้นหอพักที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร จับกุมนาย นิรุตครับ นิรุตอายุห้าสิบเอ็ดปียึดของกลางเป็น มือถือ นะครับบัญชีแพลตฟอร์ม Facebook อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดต่อนะครับ ที่มาของการจับกุมในครั้งนี้ก็คือฝ่ายกฎหมายของคุณทักษิณได้ตรวจพบนะบัญชีใน Facebook นะซึ่งทำให้คุณทักษิณกับนายกคุณแพทองธาร ได้รับความเสียหายนะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงดูหมิ่นถูกเกลียดชังได้รับความอับอาย แล้วก็ยังมีพฤติกรรมนะชอบเอาไปโพสต์ซ้ำๆเนี่ย หลายครั้ง เหมือนกับไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย มันผิดกฎหมายมันเป็นการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทนะฮะดูหมิ่นหรืออาจจะผิดพรบคอมพิวเตอร์ซะด้วยซ้ำไปนะครับ ต่อมาชุดสืบสวนนะครับทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายนิรุตก็เลยนำกำลังเข้าตรวจสอบแล้วก็เจอหลักฐานจึงนำเข้าสู่การจับกุม ทีนี้ไปดูเจ้าตัวสิครับว่ารับสารภาพว่าอย่างไร นิรุตบอกว่าผมเป็นเจ้าของ Facebook ลมเปลี่ยนทิศแน่ชื่อชื่อชื่อสะเท่เลยนะฮะลมเปลี่ยนทิศบิ๊กแอสหรือเปล่าฮะ ที่มีการตัดต่อดัดแปลงภาพของนางสาวแพทองธารและบุคคลที่มีชื่อเสียง ผ่านโทรศัพท์มือถือและเครื่องแท็บเล็ตของกลาง และยังเป็นเจ้าของบัญชีผู้ใช้งานแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์อีกหลายแพลตฟอร์มที่มีการโพสต์ภาพในลักษณะนี้ เบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานี่ก็อย่างที่บอกครับเป็นการกระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ นะ ตัดต่อขึ้น ได้รับความอับอายเกลียดชังดูหมิ่นเสื่อมเสียชื่อเสียง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีแล้วก็ปรับไม่เกิน สองแสน บาท นะเป็นมาตราสิบหกแห่งพรบคอมแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบดำเนินคดีตามกฎหมายตามระเบียบต่อไป นี่มีคุณผู้ชมบอกว่าจัดหนักไปเลยไอ้ตัวแสบสมควรเอาให้หนักนะไอ้ตัวแสบเห็นไหมฮะ คือคนเราเนี่ยมันก็เหลือเกินนะฮะคุณผู้ชม อยู่ดีไม่ว่าดีไปตัดคลิปของคุณทักษิณชินวัตร นะ ตำรวจไซเบอร์ทุกวันนี้ก็ทำงานหนักนะครับ เราจะเห็นเลยนะฮะว่าตำรวจไซเบอร์ยุคของท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณเนี่ยท่านไม่เอาไว้นะ นะไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณ หรือคุณแพทองธาร หรือคนที่มีชื่อเสียงกลุ่มไหนก็ตามแต่นะครับ ก็สามารถไปคืออันนี้ทีมงานของนายกนะไปแจ้งตำรวจไง เห็นแล้วโอ้โหได้รับความเสียหายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ที่ถูกดำเนินการในลักษณะนี้แล้วก็ได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปแจ้งตำรวจไซเบอร์ให้จับกุมดำเนินคดีได้แต่ตำรวจไซเบอร์จะดำเนินการอย่างรวดเร็วฉับไวเหมือนเคสของท่านนายกแล้วก็คุณทักษิณหรือเปล่า อันนั้นก็คงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่จะได้มาติดตามกัน อ่ะนี่ก็เป็นข่าวสารนะครับ ที่เกิดขึ้นในวันนี้ช่วงนี้ข่าวก็เงียบๆหน่อยเพราะว่าอยู่ในช่วงของเดือนมกราคมนะเพิ่งเสร็จจากการหยุดยาวปีใหม่มาก็เลยทำให้การเคลื่อนที่ของข้อมูลข่าวสารเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับหากมีสถานการณ์ข่าวด่วนข่าวสารที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ยนะครับผมยุคนนะก็จะได้รีบเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปและช่วงท้ายของรายการหากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนนะครับสื่อบ้านๆชาวบ้านแบบนี้พูดชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาก็สามารถกดไลค์กดแชร์และช่วงท้ายของรายการสนับสนุนแหนมยุคนสินค้าชุมชนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านได้เลยนะครับจะกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ไลน์ inbox กล่องข้อความหรือคอมเมนต์เข้ามาก็ได้เลยนะครับเป็นของขึ้นชื่อจากชุมชนอำเภอปัวจังหวัดน่านครับ
น่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจีนส้มนะครับจีนส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม นี่กับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ อืม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรี อันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นนะจากนครชัยศรีนครปฐมน้ำหนักร้อยกรัมบวกๆขายแค่เก้าสิบเก้า อร่อยมากหมูแผ่นนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่น ไม่มีแป้ง